เงียโสตโปรดสดับ เพื่อเปิดรับความดีความขานไข ประกอบที่สุดย้ำคำอาลัย ตอนนี้ไปโดยควรแท้แก่เวลา กราบนมัสการท่านอาจารย์พระมหาจริตวชิรเมธี เจ้าคณะอำเภออุบลรัตน์ประธานสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง พระเถรานุเถระที่เคารพทุกท่านทุกรูป เรียนดอกเตอร์ภูมิพัฒน์ เรืองแหล่ผู้ช่วยเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการประธานในพิธี และท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การจากไปอย่างไม่มีวันกลับของผู้อำนวยการประยุทธ์กำสมุทรได้ยังความเศร้าสลดธรรมสังเวช เป็นเหตุแห่งความตระหนกเศร้าใจและอาลัยอันมีประมาณยิ่งมาสู่ครอบครัวและบุตรธิดา รวมไปถึงท่านผู้ที่มีความรักและความเคารพในตัวของท่านผู้จากไป นับแต่การนั้นมาจวบปัจจุบัน ผู้วายชนเป็นผู้ยิ่งด้วยเกียรติคุณ ผู้ซึ่งเป็นปูชนียบุคคลอันเป็นที่เคารพรักของลูกศิษย์และเป็นเสาหลักที่สำคัญของครอบครัว การกระทำกาละถึงแก่กรรมของท่านในการครั้งนี้จึงเป็นการสูญเสียอันยิ่งใหญ่ของครอบครัวและบุตรธิดาหลานๆญาติมิตรที่ต้องขาดที่พึ่งร่มโพร่มไทรไป ท่านผู้วายชนได้ประกอบคุณงามความดีทั้งส่วนตนและส่วนรวม ให้แก่ประเทศชาติรวมเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน พร้อมกันนี้ได้ทำหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์แบบ ครบถ้วนทุกประการ ได้อบรมพร่ำสอนและส่งเสริมสนับสนุนบุตรหลาน ให้ได้รับการศึกษาที่ดีมีการงานที่มั่นคง และเป็นคนดีของสังคม บัดนี้ดวงวิญญาณของท่านอดีตผู้อำนวยการประยุทธ์กำสมุทรได้ไปสู่สุคติสัมปรายภพแล้ว คงเหลือไว้แต่คุณงามความดี ให้เป็นอนุสาวรีย์แห่งชีวิตของท่านตราบนานเท่านาน การครั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหีบทองลายสลักประกอบศพ และพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ อันเป็นเครื่องประกาศเกียรติคุณของผู้วายชน ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม อันเป็นเกียรติสูงสุด ให้แก่ผู้วายชนและวงตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการในการพระราชทานเพลิงศพ ลำดับต่อไปกับผมจะขออนุญาต นำเรียนข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนของ เจ้าหน้าที่ที่ได้มาอำนวยความสะดวกในการ ประกอบพิธีพระราชทานเพลิงในวันนี้ กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สิบ ขอนแก่นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น เป็นกลุ่มอำนวยการพิธีการศพ ที่ได้รับพระราชทานที่สิบ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น โดยได้รับพระกรุณาอันหาที่สุดมิได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบาย มอบภารกิจพิธีการศพให้รัฐบาล โดยให้กระทรวงวัฒนธรรมรับดำเนินการ เพื่อขยายการดำเนินการไปสู่พระสงฆ์นิกรทั่วประเทศอันประกอบด้วยข้าราชการประชาชน ผู้ที่ประกอบคุณงามความดีรวมถึงผู้ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติให้ได้รับพระราชทานเกียรติยศในวาระสุดท้ายของชีวิต ยังความปลาบปลื้มอย่างหาที่สุดมิได้แก่ผู้วายชนและครอบครัว ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงสุด ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตอย่างทั่วถึงโดยมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี กลุ่มอำนวยการพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานที่สิบขอนแก่นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ซึ่งมีเขตความรับผิดชอบของกลุ่มประกอบด้วยจังหวัดขอนแก่นจังหวัดกาฬสินธุ์จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดมหาสารคามและจังหวัดเลย ทำหน้าที่ประกอบพิธีการดังกล่าวในส่วนของภูมิภาค ทายาทหรือญาติของผู้วายชนสามารถดำเนินการขอพระราชทานเกียรติยศในวาระสุดท้ายได้ตามหลักเกณฑ์ที่สำนักพระราชวังกำหนด และสามารถแจ้งความประสงค์ขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี ได้ที่ห้อง งานประสานขอพระราชทานเพลิงศาลากลางจังหวัดขอนแก่นชั้นห้าตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีของทุกวันไม่เว้นวันหยุดราชการและวันหยุดนักขัตฤกษ์โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด และในลำดับถัดไป เพื่อเป็นการน้อมเกียรติ ให้กับผู้วายชนกับผมขออนุญาตเรียนเชิญทาง เจ้าภาพก็คือทายาท รวมไปถึง ภริยาและบุตรธิดาหลานๆและข้าราชการผู้ที่แต่งกายชุดปกติขาว สวมปลอกแขนไว้ทุกข์ได้ยืนด้านหน้า ฌาปนสถานเพื่อที่จะประกอบพิธีในขั้นตอนอันเป็นเกียรติต่อไปนั่นก็คือการ ตั้งแถวต้อนรับกล่องเพลิงพระราชทานขอเรียนเชิญครับ ขออนุญาตเพิ่มเติมนะครับ รถยนต์ หมายเลขทะเบียนผอพึ่งททหารห้าหนึ่งสี่สองนะครับได้ ขยับรถของท่านด่วนเลยในตอนนี้นะครับ ผอผึ้งททหาร ห้าหนึ่งสี่สอง ขอนแก่นครับ
ครอบครัวเชิญเลยนะครับ ไม่ได้ใส่ชุดขาวครอบครัวเชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลย เชิญเลยพี่เชิญเลย ครับครอบครัวเรา เป็นแถวเอาเอาแถวเดียวก่อนครับเอาแถวเดียวก่อน เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาต้นแถวเป็นหลักนะครับท่านลอง ดูปลายเท้านะครับถอยถอยสักนิดนึงนะครับตรงนี้ต้นแถวอยู่นี่ครับ
เจ้าหน้าที่อัญเชิญกองเพลิงพระราชทาน ขึ้นด้านบนเมรุ และตั้งไว้อย่างที่ ได้จัดเตรียมไว้นะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่อย่างที่นั่งพักรองหรือในเต็นท์ ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกขึ้นยืนต้อนรับแต่อย่างใดนะครับ
ขออนุญาตนะครับผมปรีชาจากกรมการผู้การศพพระราชทานที่สุดขอนแก่นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น ขออนุญาตแนะนำขั้นตอนการยืนต้อนรับกล่องเพลิงพระราชทานนะครับ การยืนต้อนรับกล่องเพลิงพระราชทานนะครับเจ้าหน้าที่ผู้อัญเชิญเป็นผู้แทนพระองค์ฉะนั้นเราจะยืนตรงด้วยการทำความเคารพนะครับการยืนตรงถือว่าเป็นการทำความเคารพอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นเมื่อเจ้าหน้าที่อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานผ่านแถวนะครับหมดจุดก็ยืนตรงนะครับท่านยืนตรงเจ้าหน้าที่ก็จะเชิญกล่องเพลิงพระราชทานขึ้นไปประดิษฐานบนเมรุนะครับเมื่อประดิษฐานเสร็จเจ้าหน้าที่จะไหว้กล่องเพลิงหนึ่งครั้งท่านยืนตรงก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่ไหว้กล่องเพลิงเสร็จเจ้าหน้าที่จะมาคำนับศพ ถึงตอนนั้นนะครับขอให้ทุกท่านได้คำนับศพพร้อมเจ้าหน้าที่นะครับใช้การคำนับนะครับคำนับไม่ไม่ต้องถอดฝักบัวนะครับ เดี๋ยวเราจะซ้อมหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับท่านที่สวมแมสนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ถอดแมส สวมแว่นตาเปลี่ยนสีนะครับขอให้ให้ถอดก่อนนะครับ ลองลองซ้อมนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานผ่าน
ท่านประธานและท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ บัดนี้ทาง เจ้าพนักงานได้อัญเชิญกองเพลิงพระราชทาน เพื่อเป็นการพระราชทานเพลิงศพในวันนี้ขึ้นประดิษฐานด้านบนเมรุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลำดับต่อจากนี้ไป เพื่อเป็นการ น้อมรำลึก ในสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ รวมไปถึง การแสดงออกถึงความจงรักภักดี แห่งการได้รับเกียรติอันสูงสุดในวาระสุดท้ายนี้ แต่ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญ ผู้ เรียนเชิญผู้ที่ทางคณะเจ้าภาพได้ให้ รับเกียรติในการอ่านหมายรับสั่ง
ชาติกำเนิด นายประยุทธ์กำสมุทร อดีตผู้อำนวยการโรงเรียน หนองบัวน้อยห้วยโจดโนนขามแป เกิดเมื่อวันที่ สิบ เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ณ บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณพ่อทองสุข คุณแม่พุทธกำสมุทร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันจำนวน เจ็ด คนดังนี้ หนึ่ง ผู้อำนวยการประยุทธ์กำสมุทร ผู้วายชน สอง นางสุดใจสิริภา สาม นางประภัยศรีสุธรรม สี่ นายพยนต์กำสมุทร ห้า นายนิติพัฒน์กำสมุทร หก นายอาณัชชัยกำสมุทร และ เจ็ด นางนงศิลป์วรมณี ประวัติด้านครอบครัว ท่านผู้อำนวยการประยุทธ์กำสมุทร สมรสกับคุณครูพุ่มพึกกำสมุทร สกุลเดิมพักทิว มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน หนึ่ง นายสตรากำสมุทร อาชีพครูผู้สอนสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการฟาร์มสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีการเกษตรชั้นสูงจังหวัดขอนแก่น สอง นางสาวชัญญากำสมุทร อาชีพครูผู้สอนโรงเรียนบ้านหนองแต้ ประวัติการศึกษา ระดับอนุปริญญา ศิลปะสาขาจิตรกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษา มหาวิทยาลัย มหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สอง ระดับปริญญาตรีสาขาศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ระดับปริญญาโท สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประวัติการทำงาน เริ่มรับราชการครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านโศกนาค อำเภอเปือยน้อย จังหวัดขอนแก่น และเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับบรรจุแต่งตั้ง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนบ้านไพร่นุ่น อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น ก่อนย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนหนองบัวน้อย ห้วยโจด โนนขามแป อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และท่านผู้อำนวยการประยุทธ์กำสมุทร ท่านเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ชำนาญการพิเศษ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สอง ชื่อทวิตริยาภรณ์มงกุฎไทย และเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สอง ชื่อทวีติยาภรณ์ คุณงามความดีและเกียรติประวัติ รางวัลคุณงามความดีภาคภูมิใจในชีวิตราชการ ได้รับรางวัลครูต้นแบบสาขาศิลปะ สาขาคณิตศิลปะ จากสำนักงานกรรมการสถานศึกษาแห่งชาติ สกส ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ทุนวิจัยเรื่องเลขหางหมาภูมิปัญญา จากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลครูสอนคณิตศาสตร์สนุก โครงการปันนาสะสมโภช โครงการในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รางวัลครูสอนดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก รางวัลครูสอนดีในดวงใจครั้งที่หนึ่ง จากสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์มงกุฎไทยชั้นที่สอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ช้างเผือกชั้นที่สอง เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพั ห้าร้อยห้าสิบสาม ประวัติการทำปฏิบัติหน้าที่ของท่านผอ.ประยุทธ กำสมุทร ท่านเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบต่องานในหน้าที่อันอย่างสูงยิ่ง มีอัธยาศัยโอบอ้อมอารี รักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง รักผู้ใต้บังคับบัญชา และให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ เป็นผู้มีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบ ได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ และสติปัญญาทำงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ นับเป็นอเนกอนันต์ ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำครอบครัวที่ดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตของภรรยาให้ความห่วงใยบุตรธิดาตลอดเวลา ทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและเป็นครอบครัวที่มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยร่าเริง สนุกสนานชอบพูดจากับทุกๆคน และมองโลกในแง่ดี เป็นแบบอย่างให้กับลูกๆ เป็นท่านที่มีความกตัญญูต่อบิดามารดา เป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องๆเสมอมา ประวัติการเจ็บป่วย ปกติท่านผู้อำนวยการประยุทธ กำสมุทร ท่านเป็นผู้ที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ เป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยดีเสมอมา จนเมื่อกระทั่งวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้อำนวยการประยุทธ กำสมุทร มีการหน้ามืดหมดสติ และภรรยาลูกๆได้นำส่งโรงพยาบาล ก่อนเข้ารักษา ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น ในเมื่อและเมื่อวันที่สอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก แพทย์ได้ลงความเห็นว่าเป็นโรคมะเร็งผิวหนังชนิดเมลาโนมา จึงได้รับเข้ารับการผ่าตัดและพักฟื้นรักษาตามอาการ จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เริ่มมีการทรุดลงหนักเรื่อยๆ ภรรยาและลูกๆได้คอยดูแลอย่างใกล้ชิด จนเช้ามืด เวลา สี่นาฬิกาสิบสี่นาทีของวันที่ ยี่สิบสอง เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านผู้อำนวยการประยุทธ กำสมุทรได้จากพวกเราไปอย่างสงบ ณ โรงพยาบาลศรีนครินทร์ ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของครอบครัว การจากไปของท่านผู้อำนวยการประยุทธ กำสมุทรในครั้งนี้ สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่ภรรยาบุตรธิดาและญาติมิตรเป็นอย่างยิ่ง และไม่ใช่เป็นการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของครอบครัวกำสมุทรเท่านั้น แต่ยังเป็นการสูญเสียทรัพยากรบุคคลที่มีค่า วาระสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญ ต่อไปเป็นการกล่าวคำอะไรนะครับ อะไรพ่อ พ่อผู้สร้างหนทางแห่งชีวิต พ่อผู้สอนให้ลูกคิดมีเหตุผล พ่อผู้เสริมให้ลูกนี้สู้อดทน พ่อไม่บ่นให้เรียนรู้วิทยา พ่อผู้ให้ปัญญามาประสาน พ่อไม่เคยเกียจค้านสู้ทนหา พ่อผู้ทำบุญกุศลเป็นทุนมา พ่ออุตส่าห์สู้กับงานให้ลูกดู พ่อรักลูก เพราะเห็นพ่อเหนื่อยมามาก พ่อลำบากพ่อไม่บ่น พ่อทนสู้ ลูกรักพ่อ เพราะเห็นพ่อนั้นคือครู สอนให้รู้อยู่ด้วยรักสามัคคี ลูกรักพ่อ เพราะเห็นพ่ออาบหยาดเหงื่อ พ่อเหนื่อยเพื่อให้ลูกๆได้สุขี ลูกรักพ่อ เพราะเห็นพ่อทำความดี หลายสิบปีที่พ่อทำดำเนินมา ข้าวทุกคำน้ำทุกขันปั้นชีวิต คอยสะกิดเป็นบุญคุณใหญ่นักหนา ทุกค่ำเช้าพ่อสู้งานไม่ห่างลา หวังเบื้องหน้าเพื่อลูกสุขและมั่นคง สร้างกุศลบุญโอบอ้อมพร้อมบทบาท เกิดกี่ชาติเป็นลูกพ่อดังประสงค์ ขอผลบุญนำพ่อไปดังจำนง บุญเสริมส่งสู่สวรรค์ชั้นฟ้าเทิน
พิจารณาผ้าไตรด้านบนฌาปนสถาน ขอกราบอาราธนานิมนต์ด้วยความเคารพครับ เพื่อเป็นเกียรติและเคารพศพเป็นครั้งสุดท้ายกระผมขอเรียนเชิญทุกท่านได้กรุณาลุกขึ้นยืนและหันหน้าไปทางเมรุประกอบพิธีขอเรียนเชิญครับ
กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากตเมธรรมา ยสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศ
ขอบพระคุณครับเรียนเชิญเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ
ลังเทตังอุปาทังโหติโสม
เรียนเชิญทุกท่านนั่งลงครับ
นัส สหคตังญาณสัม รูปารามนังวาสาตารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวาโพธา รามนังวาธรรมารามนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเคโป ติเยวาปนาตาสมิงสมัยเยอาเยปิอาติปติจะสมุปานาอโรปิโนตัง อิเมธามากุศลาปัญจขันธารูปขันโธเวทนา ขันโธสังขาราขันโธวิญญาณขันโธตาตกตโมรูปขันโธยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวาปหิตาวาโอลาริกังวาสุขุมังวาเอนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังเกติตวาอายังโมสติรูปะคันโท